DNA และประวัติการค้นพบ DNA หรือว่ากรดดีออกซีไรโบนิวคลีอิก มันเป็นโมเลกุลทางพันธุกรรมที่มีอยู่ในสิ่งมีชีวิตทั้งหมด มันเป็นโครงสร้างคล้ายบันไดยาวที่บิดเป็นเกลียว ซึ่งประกอบไปด้วย สี่ นิวคลีโอไทด์ อะดีนีน ไทมีน ไซโตซีน และกัวนิน phosphate backbone เป็นองค์ประกอบพื้นฐานของ DNA และ RNA มันคือห่วงโซ่ของหน่วยน้ำตาลฟอสเฟตที่ประกอบเข้าด้วยกันเป็นขอบด้านนอกของ DNA และ RNA โครงสร้างของ DNA มักจะถูกเปรียบเทียบกับบันไดเวียน DNA มีหน้าที่รับผิดชอบการสืบทอดลักษณะจากพ่อ แม่สู่ลูกหลาน ข้อมูลทางพันธุกรรมที่เข้ารหัส DNA จะเป็นตัวกำหนด สีตา สีผิว และสีผม หรือว่าความไวต่อโรคบางชนิด และเมื่อเซลล์ต้องการที่จะสร้างโปรตีน ขั้นแรก DNA จะถูกอ่านและทำสำเนาของข้อมูลในรูปแบบที่สร้างขึ้นมาในรูปของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ โมเลกุล เอ็ม อาร์ เอ็น เอ จะถูกควบคุมการผลิตโปรตีน ซึ่งทำหน้าที่เฉพาะภายในเซลล์ และกระบวนการที่ใช้ DNA เพื่อสร้าง เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันเรียกว่าการถอดรหัส และกระบวนการที่ใช้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เพื่อสร้างโปรตีนขึ้นมา มันถูกเรียกว่าการแปลรหัส กระบวนการเหล่านี้จำเป็นต่อการทำงานที่เหมาะสมของเซลล์ และการเจริญเติบโตการพัฒนาของสิ่งมีชีวิต การค้นพบ DNA นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาคุณสมบัติพื้นฐานของเซลล์ และส่วนประกอบต่างๆของเซลล์ เป็นเวลานานหลายทศวรรษ จนกระทั่งต้นทศวรรษที่ ยี่สิบ นักวิจัยก็เริ่มไขความลับเกี่ยวกับสารพันธุกรรมที่เป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด และหนึ่งในนักวิจัยรุ่นแรกๆ ที่มีส่วนสำคัญในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับ DNA เขาเป็นแพทย์ชาวสวิส คุณฟรีดริก มิเชอร์ ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก คุณมิเชอร์ได้ค้นพบสสารใหม่ในนิวเคลียสของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซึ่งเขาเรียกมันว่านิวเคลียส และเขาเป็นคนแรกที่แยกสสารนี้ ซึ่งมันคือ DNA และในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมา นักวิจัยคนอื่นๆ ได้มีส่วนสำคัญในการทำความเข้าใจเกี่ยวกับโครงสร้างและหน้าที่ของ DNA ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ คุณโทมัส ฮันต์ มอร์แกน ได้ค้นพบว่ายีนที่อยู่บนโครโมโซม ซึ่งเป็นโครงสร้างคล้ายกับเกลียวในนิวเคลียสของเซลล์ มันมีข้อมูลทางพันธุกรรม และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง คุณแฮร์มัน มูลเลอร์ ได้ค้นพบว่ารังสี X มันสามารถทำให้เกิดการกลายพันธุ์ของยีนได้ ซึ่งเป็นหลักฐานแรกที่บ่งชี้ว่า DNA มันเป็นสารพันธุกรรม และการวิจัย DNA ก็ได้ดำเนินการมาเรื่อยๆ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยห้าสิบสอง คุณโรซาลีน แฟรงคลีน และคุณมอริส วิลกินส์ จาก King College ในลอนดอน ได้ใช้การถ่ายภาพผลึกด้วยรังสี X ทำให้ได้ภาพ DNA ที่มีความละเอียดสูง ภาพแรก มันแสดงให้เห็นว่า DNA มันมีโครงสร้างแบบขดลวดที่มีรูปแบบซ้ำๆ ทำให้พวกเราเข้าใจใน DNA มากขึ้น และหลังจากนั้นคุณเจมส์วัตสัน และคุณฟรานซิส คลิก จาก Cambridge University พวกเขากำลังทำงานเกี่ยวกับแบบจำลองของ DNA และจากข้อมูลใหม่ที่ได้จากภาพถ่ายของคุณแฟรงกินส์และคุณวิลกินส์ ผนวกกับความรู้ด้านเคมีและฟิสิกส์ของเขา คุณวัตสันและคุณคลิกได้พัฒนาแบบจำลองของ DNA ที่แสดงให้เห็นว่านิวคลีโอไทด์มันถูกจัดเรียงอย่างไร และโมเลกุลมันสามารถจำลองตัวเองได้อย่างไร พวกเขาตีพิมพ์การค้นพบของพวกเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม และแบบจำลองของพวกเขากลายเป็นที่รู้จักของรูปแบบเกลียวคู่ การค้นพบเกลียวคู่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญในประวัติศาสตร์ในการวิจัย DNA นักวิทยาศาสตร์พยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับพื้นฐานทางโมเลกุลของพันธุกรรม และหนึ่งในการพัฒนาที่สำคัญของการวิจัย DNA คือการคิดค้น Recombinant DNA หรือว่า DNA สายผสมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มันทำให้พวกเราสามารถตัดต่อยีนในห้องปฏิบัติการได้ เพื่อให้ได้ยีนในรูปแบบใหม่ที่เราต้องการ